สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับน้องกิ่งเพชรยนต์นะ วันนี้กิ่งมีรถสวยๆสีบรอนซ์เงินนะคะ ตรงรุ่นตรงสเปคคนที่หารถสเปคนี้อยู่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ต้องการออกรถในช่วงนี้ หรืออยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานก่อนช่วงปีใหม่นะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอแนะนำคันนี้เลยนะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบแปด และคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีตรงรุ่นอย่างแน่นอนนะคะ สีแท้สีเดิม ของเราเป็นรถใช้หน่วยงานราชการนะคะ ไม่เคยติดแก๊สหรือวิ่งแท็กซี่มาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถไว้ใจนะคะ และวางใจตัวรถของเพชรยนต์เราได้เลยนะคะ การันตีในเรื่องของยอดขายนะ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามสิบ คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis บอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะ มากี่รุ่นกี่ล็อตก็หมดเกลี้ยงนะคะ ใครที่ชื่นชอบหรือสนใจโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างนะคะอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ รถของเราการันตีในเรื่องของโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอน ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ดูรายละเอียดตัวรถที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามมากๆนะคะ สีบรอนซ์สีแท้สีเดิมนะ ไฟหน้าสวยๆ เหลี่ยมสันชัดคมนะ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่าละอองน้ำคราบเหลืองใดๆเลย กระจังหน้าสองเส้นนะคะ รุ่นนี้มีการเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว minor change นะคะ นี่สวยๆเลย นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลย กิ่งมีโปรโมชั่นดีๆ รองรับพี่ๆ เอฟ ซี อยู่นะคะ รับประกันว่าได้รถสวยถูกใจแถมโปรโมชั่นที่โดนใจอย่างแน่นอนนะ มาดูรายละเอียดด้านข้างกันสักนิดนึงนะคะ ตัวรถของเราการันตีได้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามทุกมุมทุกจุดนะ ไม่มีรอยบุบรอยชนใดๆเลยนะ รุ่นนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมากนะ รายละเอียดตัวรถสวยและรุ่นนี้ได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากทางโรงงานนะคะ เป็นแม็กทูโทนให้แบบนี้นะคะ รายละเอียดตัวรถก่อนส่งมอบเรามีการตรวจสภาพให้อย่างแน่นอนนะอ่ะภายนอกตัวรถก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพารับชมรายละเอียดด้านในกันอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูความสวยของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ ภายในของรุ่นนี้นะคะ เขาได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าการใช้งานหนักใดๆเลยนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะ รายละเอียดตัวรถบอกเลยว่ากริบมากๆนะคะ คอนโซลไม่มีรอยด่างพร้อยใดๆเลยนะ ฟังก์ชันทุกอย่างนะ ครบตอบโจทย์แน่นอน ตัวรถถือว่าไม่ได้เล็กไม่ได้แคบจนเกินไปและไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ใช้งานกำลังดีนะ ใช้งานในครอบครัวก็ได้นะคะเนี่ยตัวรถนะ พื้นที่ให้มาค่อนข้างกว้างเลยนั่งเหยียดขาได้อย่างสบายเลยนะคะ เดินทางไกลๆนะไม่ต้องกลัวจะเมื่อยไม่ต้องกลัวอึดอัดนะคะ ด้านหลังก็มีพื้นที่รองรับได้อย่างเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวกิ่งพาชม อ่า นี่นะคะ ภายหลังห้องผู้โดยสารนะคะ เขาก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สาม ท่านเลยทีเดียวนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ เผื่อใครจะได้รถไปใช้ในครอบครัวนะคะ รับส่งลูกไปโรงเรียน คันนี้เราสามารถใส่อ่านั่งที่นั่งสำหรับเด็กได้นะคะ ก็ถือว่าฟังก์ชันทุกอย่างตอบโจทย์มาก มี ยู เอส บี ที่สามารถเสียบชาร์จได้ด้วยนะคะ ระหว่างการเดินทางนะคะ มีมาให้ สอง จุด ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถที่ได้ไปนะคะ รถทุกคันเรามีการคัดเกรดมาให้อย่างดีที่สุดนะคะ การันตีได้เลยเนาะอ่ะมารับชมห้องเครื่องกันต่อ ตัวรถปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่รับประกันได้เลยว่าได้รถที่สวยถูกใจนะคะ ใครที่อยากมารับชมตัวรถนะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะ ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าอ่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ มารับชมรายละเอียด ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ดี ไอ นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเครื่องดีเครื่องทนมากๆนะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะคะ รายละเอียดตัวรถห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมเลย เนาะไม่มีชนนะคะ ดูได้รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ตามจุดตามซอกนะ สวยงามนะ ตรงรุ่นตรงสเปคเลย นะคะ นี่ ใครได้คันนี้ไปนะ กิ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ทุกอย่างเรามีการตรวจสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหา หรืออยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะคะ แต่ถ้าใครนะที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของเครดิตตัวเองนะคะ สามารถแจ้งแอดมินของเรามาได้เลย หรือจะติดต่อหากิ่งโดยตรงก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะออกรถไม่ได้นะคะ เพียงแค่ท่านมีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ ทุกอย่างกิ่งกล้าการันตีให้ได้เลย ได้รถสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะ ย้ำราคากันอีกทีของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ